สวัสดีครับพี่น้องครับ ครูหน่อยคนเลี้ยงงัวพี่น้อง ห่างหายจากวงการไปนานนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับพี่น้องนะครับ ก็ภารกิจหลายปีนี้นะครับ เพิ่งมีโอกาสเนี่ยตัดหญ้ามาให้งัวพี่น้อง โอ้ มื้อนี้หมดมื้อเลยครับ ถ้าเห็นอย่างนี้ครับ พองหว่านข้าวนะครับเนาะ นะครับ เพิ่งได้ลงนาครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ก็ช่วงบ่ายๆนะฮะ ก็ได้มีโอกาส เพิ่งได้มาตัดหญ้าให้งัวพี่น้องนะครับ นี่ หญ้าก็บ่ได้อยู่ไสไกลดอกครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ สวนหญ้าใกล้ๆเลยครับ นี่ ประมาณไร่หนึ่งครับ นี่ครับ เนี่ย พอตัดเสร็จนะครับ ตัดเสร็จก็เอาขึ้นมาให้กินแล้วครับ นี่ ใส่รางให้กินเลยนะครับ นี่ง่ายๆพี่น้องนะครับ ปีที่ผ่านมาก็ให้มันกินให้มันเล็มนะครับ แต่ว่าปีนี้เราจะเปลี่ยนใหม่พี่น้องนะครับ ก็ขังคอกไว้นะครับ แล้วก็ตัดหญ้ามาให้มันกินแทนนะครับ คอกก็บ่ตื้นเนี่ยพี่น้องนะครับ แล้วก็กว้างนะครับ เนี่ย จริงๆมันงัวได้อยู่ได้เป็น 10 ตัวพี่น้อง แต่ว่าเหลือแค่สามตัวครับ นี่ สามตัวนะครับ ท้องสองตัวพี่น้อง ท้องสองแม่เนาะนะครับ ก็กำหนดคลอดก็ช่วงตุลาพี่น้องนะครับ ช่วงตุลา ตอนนี้ก็วันที่ 3 มิถุนาพี่น้องนะครับ เนี่ย บรรยากาศนะครับ อันนี้หญ้านะครับเนาะ ป่าหญ้านะครับ นี่ครับ เป็นหญ้าธรรมชาตินะครับ บ่ได้ปลูก บ่ได้ใส่พันธุ์หญ้าอิหยังนะครับ เป็นหญ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ย ค่อนข้างเยอะครับพี่น้อง เห็นว่าเป็นกำลังงัวเข้าคอกครับ ก็ให้กินแบบนี้เลยครับ ก็มีฟางให้ แล้วก็มีหญ้านะครับ หญ้าธรรมชาตินะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นก็จะเป็นให้รำนะครับ ให้รำตัวละสองถ้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ สภาพก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ นี่ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ก็เป็นประจำของวันหยุดแล้วครับ ก็ภารกิจหลักก็ประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ บ่ได้ไป มื้อนี้ให้พ่อสีข้าวแทนนะครับ บ่ได้ไปสีข้าวนะครับ ก็มาตัดหญ้าให้งัวแทนเรานะครับ ก็เป็นภารกิจกันพี่น้องมื้อนี้ ครับผมนะครับ ก็อัปเดตงัวอยู่คอกครับ อัปเดตสถานการณ์ให้ฟังนะครับ โอเคครับ ครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ